สวัสดีครับพี่น้องพ้อกับตาพรคนชุมพวงอีกแล้วมื้อนี้ ตาพรมาอีกแล้ว เพิ่นสิว่าโอ้ยเฒ่าอันนี้บ่มีหยังเฮ็ดบ่มาเฮ็ดแต่ ถ่ายแต่แนวเดิมๆบ่เดิมๆมันบ่มีหม้องไปเด้พี่น้อง มื้อนี้ฝนตกครับผมอยู่ไต้หวันเนาะพี่น้องเนาะตื่นเช้ามา 6:30ครับพี่น้อง ตกเบิดคืนพี่น้องเอ้ย อันนี้อยู่ใต้อาคารครับอยู่ข้างนอกฝนดินตกตั้งแต่เมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ยอากาศดีครับ เป็นบ้านเฮากับปลาขึ้นนะพี่น้องเอ้ย คิดฮอดบ้าน บ่ว่าเฮ็ดหยังก็ช่างครับผมคิดฮอดบ้านอย่างเดียวเลยครับตอนเนี้ยพี่น้องเอ้ย คิดฮอด ฝนตกก็คิดฮอดบ้านเพราะว่าเวลาฝนตกฝนหยังมานี่ก็โอ้ยผมก็ ไปหากางมองหานั่นหากับข้าวกับน้ำให้ลูกเมียกินนะพี่น้องเนาะ พยายามมองไปหยังจั่งซี้ก็เวลาฝนตกมาปลามันก็แล่นเนาะพี่น้อง ติดมองติดหยังมาจั่งซี้ก็โอ้ยม่วนได้ปลามาก็มาเฮ็ด อันไหนมันเน่าก็มาเฮ็ดปลาร้าเฮ็ดปลาแดก อันไหนมันสดๆอยู่ก็เอามาต้มมาทอดมานั่นให้ลูกให้เมียให้แม่กินโอ้มีความสุขอีหลายพี่น้อง แต่ว่ามาอยู่ไต้หวันก็ เฮ็ดงานอย่างเดียวพี่น้องเอ้ยเช้ามาก็ เตรียมลุยงานกว่าสิฮอด 5 โมงแลงกว่าสิฮอด 2 ทุ่มครึ่งอะ สู้กันไปครับพี่น้องเป็นปี2ปี3ปีก็ว่าไปพี่น้อง ผู้ใดอยู่ส่ำใด โอ้ยก็อดเอาเนาะหาเงินพี่น้อง <laughs> เบื่อบ่ครับเดี๋ยวก็สิว่าโอ้ยพ่อใหญ่พรมาบ่นอิหยังให้ฟังอีกแล้ว มาบ่นอิหยังให้ฟังแต่เช้าอีกแล้วสิว่าอีกแล้ว บ่ได้บ่นดอกพี่น้องมาคิดฮอดพี่น้องนี่ล่ะครับมา พี่น้องโอ้ยฝน ตก แฉะแปะเอ้ยพี่น้องเอ้ย ได้เตรียมตัวแล้วครับเดี๋ยว ฝากนี่เด้อครับผมฝากแหน่ตาพรคนชุมพวงนะครับ นี่ล่ะครับก็บ่มีอิหยังหลายดอกครับก็ บ่ทันได้มีเวลา ได้ไปเฮ็ดนู่นเฮ็ดนี่หลายครับก็ มีส่ำนี้ล่ะเดินประมาณ2ก้าวออกมาจากโรงงานก็มาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่ง <laughs> โอ้ย ต้นมะเฟืองครับพี่น้องได้กินทุกปีครับ ปลูกอิหยังก็ได้กินครับดินเขาดีอยู่ผมว่าดินโอเค ปลูกหยังก็ขึ้นเบิด ได้กินเบิดไผอยากกินผักอิหยังก็ได้กิน ใบชะพลูก็มีพี่น้อง มะเขือขนอกขนุนมีเบิด มีทุกอย่างปลูกกินทุกอย่างครับ เหมือนอยู่บ้านเฮาข่าตะไคร้ใบมะกรูดมีเบิดครับพี่น้อง โอเคครับพี่น้อง เตรียมตัวก่อนครับเฮ็ดงานอีกแล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็ฝากตาพรคนชุมพวงแหน่เด้อพี่น้องเด้อฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อครับ สวัสดีครับ ไปแล้วพี่น้อง